แต่เงียบไม่มีดึกนะ
อันนั้นหมอเทศหรือเปล่า
ไอ้
ไม่ใช่แล้วประเด็น
ปลานิลตัวผู้
ผู้สีสด น้ำก็แห้งเอาแห้งเอา
แห้งเอาแห้งเอาแล้วน้ำ
โอ้ยนครนายกขอดคลองไปแล้ว เจอทำนาเข้าไป
ช่วงก่อนปีใหม่ออกไปยังได้อยู่วัน10 โล10 กว่าโล
เออ
ที่ออกไปแล้วขายยากก็เลยหยุดยาวเลยทำเค็มแล้วก็เป็นตู้เย็นเหลือก็เลย
อ๋อ เออ
แม่บ้านบอกหยุดเลยไม่ต้องทำแล้ว <laughs> ไม่ต้องไป แล้วตอนนี้มันมีหลานมาให้เลี้ยงอีก
อ้าว
ก็เลยงานงอกขึ้นมาอีก
ดีสิแก้เหงามีหลาน
ได้
แก้เหงาได้
ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้งานพวกนี้ก็ลำบากไปแล้วเนี่ยทำยากแล้ว
อ่าแก้เหงาแก้เหงา
เงียบเนี่ยไม่มีเลย
ฉันน่ะหลานไม่อยู่เหงาไหน
<laughs>
เคยแย่กันมาเล่นทุกวันทุกวันหลานไม่อยู่เหงา
ไปไหนอ่ะ ไปโรงเรียน ไม่ได้เรื่องอ่ะเงียบ
ฮะ
เงียบ
เงียบอ่ะไปเที่ยวปีใหม่ยังไม่กลับหรือเปล่า
รถไหล
<laughs>
ไม่ใช่ปีใหม่
สงสัยปลาไปต่างจังหวัด
ปีใหม่ไม่ได้ออกเลยนี่อยู่ตรงนี้
อ่า
เข้ายงเข้ายอไปหมดหรือเปล่า
ไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะ ไอ้ช่วงนี้มันพัดหลุม
ไปต่างจังหวัดรถมันตายมาแล้ว
ช่วงนี้ปลามันกำลังพัดหลุม เริ่มหนาวแล้ว
เงียบจะไม่มีดึกเลย
เหมือนฤดูกาลมันจะเปลี่ยนนะ
แต่ก็ไม่นานหรอกหนาว
ว่าธรรมดาปีนี้หนาวมันมาช้า
มันช่วงนี้มันเดี๋ยวนี้หนาวไม่นานนะแป๊บเดียวก็หายแล้ว กี่วันแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็หายแล้วเนี่ย
ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่หนาวอันนี้เย็นเฉย
ก็อย่างนี้แหละไม่นานหรอก
ๆสมัยก่อนถ้าหนาวก็15-16 องศาหนุน
นี่ยัง9-20อยู่20-25บางวัน
แต่ดูที่โทรศัพท์อะ19แต่ พอมาข้างนอกจริงไม่ถึงอะ
เก้าเนี่ยมันอยู่ที่ทางนู้นเขา เริ่มต้นมา แล้วแต่ละเขตมันเหมือนกันเมื่อไหร่
จนมัน